สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านทุกคนและก็ เอฟ ซี ทุกๆคนไม่ว่าจะ เอฟ ซี ฝั่งไหนก็แล้วแต่นะคะ วันนี้นะคะเกิดเรื่องเกิดราวยิ่งใหญ่มากมายเลยก็คือว่ามีคนเอาชุดที่ผู้ใหญ่ใส่ถ่ายแบบก็คือชุดสีแดงไปเปรียบเทียบกันนะคะว่า เหมือนกันใส่ซ้ำนู่นนี่นั่นนะคะพี่เฟิร์นต้องกราบขอโทษก่อนเลยนะคะว่าจริงๆแล้ววันที่ถ่ายแบบมันมีธีมชุดแดงพี่เฟิร์นก็ใส่ชุดแดงผู้ใหญ่ก็ใส่ชุดแดงมันต้องเป็นธีมให้เข้ากันนะคะดังนั้นทางทีมงานก็เลยจัดหาชุดมาแต่พอมาถึงปุ๊บเราก็เอ๊ะ ทำไมอะมันเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งทางพี่เฟิร์นก็ได้ถามผู้ใหญ่ว่าเธอใส่ไหมเธอใส่ได้ไหมไม่งั้นเดี๋ยวไม่เป็นไรฉันไม่ใส่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ด้วยความสปิริตของผู้ใหญ่แบบแรงมากก็คือขอบคุณผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มากๆนะคะที่แบบ ไม่เป็นไรเธอฉันใส่ได้ชุดก็เหมือนกันถมเทไปแหละอะไรอย่างเงี้ยจะใส่เองฉันใส่ได้อย่างเงี้ยก็เลยแบบประมาณว่าใส่
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะที่ชาวเน็ตนะคะต่างก็จับตามองกันไม่น้อยสำหรับทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับหนุ่มซันวงศธรนั่นเองค่ะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยก็ได้มีการใส่ชุดสีแดงค่ะคุณผู้ชมเพื่อถ่ายงานนั่นเองนะคะแต่ว่าใดๆค่ะงานนี้เนี่ยก็ทำเอาชาวเน็ตหลายต่อหลายคนจับสังเกตได้ค่ะว่าชุดนี้นะคะมันคล้ายๆกับชุดของหนุ่มซันวงศธรแฟนหนุ่มของสาวแพรวพราวแสงทองนั่นเองค่ะคุณผู้ชมจนงานนี้นะคะก็เกิดการเปรียบเทียบกันเลยค่ะคุณผู้ชมคะแต่ว่าล่าสุดนี้นะคะทางด้านของแม่เฟิร์น วรรณภาค่ะก็ได้มีการออกมาชี้แจงนะคะถึงประเด็นชุดแดงของบอสบิ๊กหรือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วนั่นเองคุณผู้ชมโอ้โหงานนี้นะคะจะเป็นอย่างไรกันบ้างทำไมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะถึงใส่ชุดสีแดงแบบที่เห็นโอ้โหคุณผู้ชมงานนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปชมกันค่ะ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านทุกคนและก็ เอฟ ซี ทุกๆคนไม่ว่าจะ เอฟ ซี ฝั่งไหนก็แล้วแต่นะคะวันนี้นะคะเกิดเรื่องเกิดราวยิ่งใหญ่มากมายเลยก็คือว่ามีคนเอาชุดที่ผู้ใหญ่ใส่ถ่ายแบบก็คือชุดสีแดงไปเปรียบเทียบกันนะคะว่า เหมือนกันใส่ซ้ำนู่นนี่นั่นนะคะพี่เฟิร์นต้องกราบขอโทษก่อนเลยนะคะว่าจริงๆแล้ววันที่ถ่ายแบบมันมีธีมชุดแดงพี่เฟิร์นก็ใส่ชุดแดงผู้ใหญ่ก็ใส่ชุดแดงมันต้องเป็นธีมให้เข้ากันนะคะดังนั้นทางทีมงานก็เลยจัดหาชุดมาแต่พอมาถึงปุ๊บเราก็เอ๊ะ ทำไมอะมันเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งทางพี่เฟิร์นก็ได้ถามผู้ใหญ่ว่าเธอใส่ไหมเธอใส่ได้ไหมไม่งั้นเดี๋ยวไม่เป็นไรฉันไม่ใส่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ด้วยความสปิริตของผู้ใหญ่แบบแรงมากก็คือขอบคุณผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มากๆนะคะที่แบบ ไม่เป็นไรเธอฉันใส่ได้ชุดก็เหมือนกันถมเทไปแหละอะไรอย่างเงี้ยจะใส่เองฉันใส่ได้อย่างเงี้ยก็เลยแบบประมาณว่าใส่ แล้วก็แต่เธอทำได้ดีมากๆนะคะผู้ใหญ่บ้านต้องขอบคุณอีกครั้งนะคะเพราะว่าเธอใส่ออกมาหล่อมากจึ้งมากปังมากนะคะที่สุดแล้วนะคะยังไงก็ขอให้ความผิดนั้นตกอยู่ที่ทางทีมงานเราทั้งหมดนะคะ ที่สำคัญเลยเธอใส่แล้วออร่าจับมาก ขอบคุณมากๆนะหล่อได้ใจจริงๆขอให้มีน้องบรีดน้อยเร็วๆตามความฝันของเธอนะคะ และที่สำคัญผู้ใหญ่บ้านใส่ขึ้นเวทีให้อีก จึง